สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thanong Report นะครับ เจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ ถ้าเหรียญมีอยู่สองด้าน ผมขอนำเสนอด้านที่มันคว่ำอยู่ วันนี้ต้องขอขยายความต่อนะครับกับนโยบายฮาโลวีนนะครับวันผีหลอกนะครับของทาง ผู้ที่ดูแลนโยบายทางด้านการเงินของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Bank of Japan นะครับที่วันฮาโลวีนนะครับหรือว่าก่อนที่เดือนตุลาคมจะสิ้นสุดลงนะครับวันผีหลอกนะครับญี่ปุ่นได้ประกาศมาตรการ คิว อี ออกมาใหม่นะครับคืออัดเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปนะครับในระบบการเงินนะครับหลังจากที่เฟดประกาศว่าหยุดการทำ คิว อี แค่สองวันนะครับญี่ปุ่นนะครับก็เข้ามารับช่วงต่อนะครับอัดสภาพคล่องเข้าไปนะครับซึ่งจะมีผลอย่างมากเลยนะครับไม่เพียงต่อ ในระบบของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเท่านั้นแต่มีผลต่อระบบการเงินโลกนะครับเพราะว่าผลของการประกาศการเพิ่มปริมาณเงินนี้หรือว่าการ คิว อี นี้แน่นอนนะครับหุ้นญี่ปุ่นจะพุ่งแต่ในขณะเดียวกันนะครับค่าเงินเยนก็จะอ่อนลงนะครับผลกระทบของค่าเงินเยนที่อ่อนลงในลักษณะนี้จะทำให้เกิด ผลที่ตามมาเขาเรียกว่าเยน carry trade หมายความว่านักลงทุนหรือว่าแบงก์สามารถที่จะกู้เงินเยนในอัตราดอกเบี้ยแทบที่จะต่ำมากๆเลยนะครับเพราะว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นขณะนี้กำหนด ดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนักลงทุนสามารถกู้เงินเยนได้ ราคาถูกๆและเอาไปปั่นตลาดการเงินหรือว่าตราสารการเงินอื่นๆทั่วโลกนะครับทำให้ตลาดหุ้นโลกช่วยพยุงให้ขึ้นด้วยนะครับแล้วเวลาเอาเงินนั้นมาคืนนะครับเนื่องจากว่าเยนมีแนวโน้มจะอ่อนลงเพราะฉะนั้นเองความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนจะไม่มีนะครับหรือว่ามีน้อยนะครับเผลอๆได้กำไรด้วยนะครับว่าถ้าเงินเยนเนี่ยอ่อนไปจากระดับปัจจุบันนะครับที่หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม เยนต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับอย่างที่บอกนะครับนิเคอีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างทันทีค่อนข้างที่จะมากนะครับหลังจากที่ทางธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับประกาศนะครับที่จะอัดสภาพคล่องเข้าไปในระบบนะครับเพิ่มจากเจ็ด หกสิบถึงเจ็ดสิบล้านล้านเยนเป็นแปดสิบล้านล้านเยนเลยทีเดียวนะครับและในขณะเดียวกันนะครับทาง government นะครับ เอ่อ investment นะครับ pension นะครับหรือว่าทางตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญของญี่ปุ่นนะครับซึ่งบริหารเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาก็ประกาศนะครับว่าจะเพิ่มสัดส่วนของการลงทุนในหุ้น จากประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเองทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยกระโดดเข้าไปสู่การเก็งกำไรหุ้นค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ โปรแกรมของการทำ คิว อี ของญี่ปุ่น คล้ายๆกับโปรแกรมของทางด้าน European Central Bank นะครับหรือว่า อี ซี บี นะครับแต่ว่าทาง อี ซี บี เนี่ยยังอยู่ในระยะเวลาเริ่มต้นนะครับยังไม่ได้ เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอย่างจริงจังๆนะครับเหมือนกับ Bank of Japan นะครับ ขนาดของ คิว อี ของญี่ปุ่นจะใช้เงินประมาณทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับหลักๆนะครับเพื่อจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลอัดสภาพคล่องเข้าไปกดดอกเบี้ยต่ำๆนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นจะจบโปรแกรม คิว อี นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับซึ่ง ไม่รู้ว่าผลข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่ณขณะนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับค่าเงินเยนเนี่ยจะมีความ นะฮะสามารถในการซื้อน้อยลงหมายความว่าอำนาจในการซื้อน้อยลงนะครับค่าเงินเยนกำลังอ่อนค่านะครับได้ข่าวคนไทยช่วงนี้ฮิตไปเที่ยวญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมากนะครับเราจะเห็นว่าเอาเงินบาทไปแลกเงินเยนนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นอำนาจการซื้อของคนไทยในฐานะนักท่องเที่ยวในญี่ปุ่นจะดีขึ้นนะครับหรือว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ การประกาศ คิว อี ล่าสุดนะครับของญี่ปุ่นหมายความว่าญี่ปุ่นจะเป็นผู้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาของรัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเกือบจะพูดง่ายว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับหมายความว่า ฐานะการคลังของรัฐบาลญี่ปุ่นแย่อยู่แล้วนะครับมีหนี้ต่อ จี ดี พี นะครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับกระทรวงการคลังต้องออกหนี้หรือว่าออกบอนด์มาเพื่อที่จะมาอุดช่องว่างนะครับในงบประมาณที่ขาดดุลของญี่ปุ่นเดือนเดือนหนึ่งนะครับมีความจำเป็นจะต้องออกประมาณ สิบ ล้านล้านเยนหมายความว่า Bank of Japan จะเป็นผู้เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับเท่ากับว่าอัดยายซื้อขนมยายนั่นเองนโยบายเช่นนี้ค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะคงเล่นเกม กามิกาเซ่แบบนี้ไปได้นานขนาดไหนนะครับในการที่พิมพ์เงินนะครับอย่างค่อนข้างที่จะพูดง่ายว่าบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับทำให้นักการเงินทั่วโลกค่อนข้างที่จะช็อกนะครับกับนโยบายล่าสุดของทางด้านญี่ปุ่น กราฟนี้ชี้เห็นว่ามีความเป็นไปได้นะครับมีโอกาสนะครับที่ ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับจะไป อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบเยนต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับขณะนี้เนี่ยเงินเยนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามเยนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของนะฮะจากกราฟระยะยาวนะครับซึ่งเราเห็นนะครับในช่วง ก่อน ทศวรรษที่ เก้าสิบ เป็นต้นมานะครับค่าเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับมีทีท่าเนี่ยที่จะค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับจากนโยบายของทางการ ญี่ปุ่นนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินแล้วก็วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจได้นะครับ อย่าลืมนะครับผลกระทบของการทำ คิว อี ล่าสุดมานี้ของญี่ปุ่นนะครับผู้ที่รับผลกระทบทันทีก็คือเกาหลีใต้เนื่องจากว่าขนาดเศรษฐกิจคล้ายๆกันนะครับสินค้า ที่ผลิตออกมาแข่งขันก็คล้ายๆกันนะครับมีความเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นเองเราต้องจับตาดูนะครับค่าเงินวอนหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะต้องดำเนินนโยบายอย่างไรในการ ที่จะรับมือกับการทำ คิว อี รอบใหม่ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีขนาดเศรษฐกิจนะครับใหญ่อันดับสามของโลกนะครับรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศจีนเพราะฉะนั้นเองการ ลดค่าเงินนะครับผ่านนโยบาย คิว อี นะครับของญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะมีผลกระทบนะฮะทางเศรษฐกิจแล้วก็ถือว่าเป็นการทำสงครามทางด้านการเงินในภูมิภาคนี้ถ้าหากว่าเงินวอนของเกาหลีใต้จะต้องลดค่าเงินต่อไปเงินในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งเงินบาทเราเนี่ยจะต้องรับมือกันอย่างไรนะครับกับนโยบาย คิว อี ล่าสุดของญี่ปุ่นครับสำหรับนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงแล้วนะครับพบผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now ยี่สิบหก ครับ